ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะกับช่อง Mahad Oat นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คล้ายๆกับ deck versus แต่ไม่ใช่นะก็เรามาแค่ เขาเรียกว่าทดลอง deck นะครับผมก็เป็น deck ม่วงกับ deck แดงนะแค่40ใบกล่องเดียวเนาะไม่นับของเสริมนะครับผมก็ไอชุดพร้อมเล่นที่มันให้มาแหละนะ สำหรับตอนนี้ผมก็จะเล่นเป็น deck ม่วงนะครับผม ไอนิกเล่น deck แดง
ขอบคุณครับ <laughs>
มา
เหมือนเดิมตามช่องนะ
เยอะกว่าเริ่มก่อน
เอ้ยหนึ่งเริ่มไปก่อนเลย
6 บาท กูจะได้เปรียบอยู่แล้ว ต่อเซฟ ลงงูคริสทานิโดมันเห็นไหมวะ กูก็ไม่เห็นตัวเองโอเคเห็นอ่ะ ลงวีไม่จ่ายคอร์ส จากนั้นไร่แอ็กเซลนะครับมังกรลำดับที่29โรดาจ่าย3เปิดเด็ก3ใบ เอา เดี๋ยวตัวไหนมันถูกเดี๋ยวเอาขึ้นมือ เอาตัวนี้ขึ้นมือ เอามันเขาเอาแค่ว่าอะไรนะเอาเบฟที่เป็นเผ่าอิมเมจินและการสปริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎ1ใบนะครับใบนี้ติดใช่ไหมใบนี้ไม่ติดไอเวน
นี่ สิบมงกุฎ เฮ้ยจริงดิ
ใช่ยังไม่ติดมันเป็นร่างแรกไง
อ๋อ
ได้ใบนี้ติด10มงกุฎ
อ่า
แต่ที่เหลือ แล้วตัวนี้ไปแปะไว้นอกมือ จากนั้นเราก็จะ ทำการเบิร์สเซตแล้วก็จบเทิร์น
เฮ้ยไม่รู้ไปเบิร์ดอะไรไว้ ตาสเต็ปคอดอ อืม เมนสเต็ปอะโคเรออน ยี่ ว้าวเทคแดงที่ไม่ได้จับมานาน เบอร์เซตก่อน จากนั้นจ่ายสอง อ่า
กันเด้งใช่ไหมจะเอาตัวนี้กันเด้ง
ใช่แล้วโอ้โหชอบเลย
มันไม่กันกันเองหรอก <laughs> ในสองชุดเนี้ยมันไม่กันกันเองหรอก
<laughs> ไอแท็กสเต็ปไม่ทำอะไรแล้วจบเทิร์นไปก่อน
โอเค เราเซฟ เอาคอนะ ได้อยู่แล้ว เฟส จ่าย3ลงตัวนี้ เจ็ตริปเปอร์ โอเค Attack Step ตีสกิลตัวนี้ตีทำลายสปริตที่มีคอไม่เกิน2เมตรเพื่อจั่วหนึ่งระเบิดบุ้ง
เออ ไม่แฟด
ไม่ฟันเหมือนกัน
รับด้วยพลังชีวิต อืม ด้วยพลังชีวิตลงเบิร์ดทำงาน ปึ้ม
ทำลายมันเกิน15,000ตัวนึง
ไปเลย
ไปเลย
อย่างนั้นทุกตัวเนาะ ส่วนใหญ่ก็อย่างนี้แหละเบิร์ดเนี่ย
ที่กูทำอะไรได้ โอเค ไม่เป็นไร จบเถอะ
Start step Call step Draw step Defense step เฮ้ย มาแล้วการ์ดที่อยากใช้มานาน
มาดิ
จ่าย2ด้วยโซคอ
เอ้ย
เทมเพลดอตัวการ์ด2ใบ
กูจั่วทิ้งไงสัส
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เปิด 2 อะไรนะ
เอ้ยได้มา ตั้งแต่เราแค่เจ้าสมิง
สมิงจัสมินโอไม่นะ
เออ แล้วตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะก็ขออภัยด้วยเพราะว่ามาถ่ายนอกสถานที่นะครับ
เดี๋ยวนะจ่าย หนึ่งกำไว้ครั้ง
เอ้ย
อยู่2
มาเม็ดว่ะ
Attack step
มันจะตีจั่วนี่มั้ง
โจมตีความสามารถโจมตีจั่วการ์ด1ใบ
เออ ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับ
รับไล่ไปดิ
จบ turn
เย่โดโรคอกันนะ
<laughs>
เล่นมาถึงขนาดนี้จะทำไม่ถูกเลยโดนด่าเนี่ยต่อเซฟ ต่อเซฟ ดีเฟสว้าวของดีแล้วดูของดีแล้วเพื่อน
เฮ้ยอะไรงูใหญ่งูเล็ก หรือกินเบฟวะได้ปะวะ
ได้ดิ แต่ซีเอฟ ลงตัวนี้
อ้าวโอ้โอ้ โอ้ my god
<laughs> ถอดสองตัว ตัวละเม็ด ลงที่เสิร์ฟไป จากนั้นก็ต่อด้วย
โอ้ my god
ไม่รู้ อ่ะตัวนี้มันบอกว่าใน main step เราเนี่ยเราจะใช้ของคู่แข่งจ่ายได้ถ้าจะอัญเชิญเบฟเผ่ามังกรมรณะกับสปริตด้วยนะ ใช่สปริตหรือเบฟเผ่ามังกรมรณะโอเค
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
เทพมามังกรครับจ่าย3ขอข้อใน2เม็ดนะ
เออ
ขอชั้นเม็ดนึง
เบฟข้างไหน เบฟข้างที่ตัวนอนใช่ไหม
ตี skill ไอเทพมารมังกรเวฟขวาเมื่อลบร่างตีทำลายตัวนอน1ตัวเพื่อได้คอวอย1เม็ดถอดตัวทิ้ง
โอ้
ปุ้ม
ไม่แฟด
ไม่ขัดเหมือนกัน
เราโดนกับชีวิตเออ
จะเพิ่น
สตาร์สเต็ปคอสเต็ปรอสเต็ปดิเฟนสเต็ปไม่นะฉันจะแพ้แล้วนี่
เอ๊ะเด็กนั้นอีกแลเยอะเลย
เออรู้ว่าเยอะ
<laughs> เด็กนี้มีกี่แบบว่าหกใบหกแบบ เอ้ยหกก็เฮียละสาม ไปมีงูใหญ่งูเล็กแล้วก็ตัวเนี้ย
<laughs> นับเลย
เอ็กแล้ว
ยังจะนับมันอยู่นะ
เออที่มันอากีกูก็นับ
จังหวะนี้ เฮ้ยไหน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 ละ ใจเจ็บ
<laughs>
ถือว่า
เฮ้ยมาแล้วไอเสือน้อย
แท็กสเต็ป ตีผนึก
เทคเกอร์ไปดิ บอมบัดมิด
<laughs> วันที่หนึ่ง ติดว่ะ
มาดิ
วันที่สองเอ้ยติดว่ะ
เปิดดูดียังว่า
ยิงไป2 เม็ดครับพี่น้อง
เฮียดับเบิลเกียร์ไร
ที่เหลือขึ้นมือ
โอเค ถ้าเรารับไลท์เราจะตาย
ที่เหลือบ้า
ใช่แหละเรารับไลท์เราจะตาย เราบล็อกเลยตอนนี้
อ่า
ตายทำลายในซัสแต่มือ
เอ้ยจะว่าไปนึกซักขึ้นไหมวะ
มันไม่มีหรอกมันมีน้อยในเนี้ยมันแค่3ใบขึ้นยาก กูยังไม่มีเลยในเด็กอะ
เออนะ <laughs> จบ turn จบ turn
เมจิกมีแค่3ใบคิดดู
เออจบ turn ครับจบ turn
โอเค start step ขอ step ต่อ step รีเฟิร์ส step จ้า
โอ้
อูโรโวเรียส เล่นตัวหน้าของนะกูเนี่ยเป็นสปอยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
โอเคเอ้ยอย่าลืมซิลเอาจากรีเซิร์ชไปวางก็ซิล อ่ะ เว็บ อะไรขึ้นมือด้วย แต่สอง
ยังไม่พออีกเหรอ
เออยังไม่พอ เบอร์3เฮ้ยไม่ได้นะ เออได้มาไวไรเดอร์ โอเคได้แค่ไวไรเดอร์นะที่เหลือ อ่ะโจมตีระเบิดตัวนอนได้ข้อ1เม็ด
อืม รับด้วยพลังชีวิต
อ้าวเอ้ยไอตัวนั้นมันจ่าย5มา งั้นไปเลยอุโรเรียสซี
รับด้วยพลังชีวิต
นี่ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์เลยนะ โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะเอฟเฟกต์ยังไม่ได้ใช้แค่ลงมาซิลเฉยๆ อะไรกันครับนี่โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละการทดสอบ deck นะ ก็เป็นตัวเลือกให้ใครหลายๆคนได้เลือกซื้อได้แต่ความจริงไปดูรีวิวมันก็มีตัวเลือกแหละก็ให้เลือกตามกล่องนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย